สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอนที่ติดตามรับชมช่องน้องนัดเนาะ มื้อนี้ก็พบพ้อกับน้องนัดคือเก่าพี่น้องเอ้ย อยู่ เฮือนนี่แหละพี่น้อง อันนี้จะเป็นเฮือนครัวของเฮาเนาะที่ว่า ม้างลงแล้วแต่ว่ายังจงไว้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินส่ำนี้นี่แหละพี่น้องเอ้ย เฮือนใหญ่ก็บ่มีแล้วม้างลงเรียบร้อยพี่น้องอัปเดตเฮือนให้พี่น้องเบิ่งเนาะ อัปเดตเฮือนที่ว่าเฮาม้างเรียบร้อยเนาะ ให้พี่น้องได้เบิ่ง เดินบ้านเดินเฮือนของเฮา อยู่กับบ้านนอกบ้านนาธรรมชาติป่าดงพี่น้องเอ้ย บ้านอยู่กลางป่าพี่น้อง ก่อนสิไปบ้านคูเมืองคนก็ต้องได้ผ่านป่าผ่านทุ่งนาเนาะ เพราะว่าบ้านเฮาเป็นบ้านน้อยๆพี่น้องเอ้ย อันที่พี่น้องเห็นเฮือนหลังสีส้มน่ะเป็นเฮือนของน้องไม้เด้อพี่น้องเด้อ เฮือนของน้องไม้เนาะเฮือนของพ่อแม่เพิ่น น้ำพักน้ำแรงที่พ่อแม่เพิ่นไปกรุงเทพกรุงไทยหั่นแหละพี่น้อง ไปกรุงเทพหั่นแหละเนาะ หาเงินหาคำก็เก็บกำมาได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง ได้เฮือนหลังบักใหญ่เติบเนาะเฮือนเพิ่น ก็ดีใจนำเพิ่นเนาะ เฮาก็ยังสิปลุกใหม่ให้จักสิได้ส่ำใดพี่น้องเอ้ย ตามงบตามประมาณเนาะ ตอนนี้ก็อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งก่อนว่า เป็นจั่งใดบ้านเมืองของเฮา บรรยากาศกะ ตอนเช้ากับตอนเย็นกะสิหนาวๆเนาะพี่น้อง ตอนกลางเว็นกะสิแดดแจ้แดดแจ้งคือพี่น้องเห็นนี่แหละเนาะ แดดแห้งหลายพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็มีน้องขอดกับน้องต้านเฒ่าพ่อเนาะน้องขอดเพิ่นมาซอย ถอนตะปูพี่น้องเอ้ย ถอนตะปูออกจากไม้ ไม้นี่ยังสิใช้ได้อยู่บ่พ่อ เออ
สบายดีป้าลุง มาถอนเหล็กตะปูซอย ลุงเนาะ
เพิ่นมาถอนเหล็กตะปูซอยมื้อนี้เนาะ เศษเฮือนใหม่ก็จักสิได้ส่ำใดตามงบตามประมาณเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิเก็บไม้เก่านี่แหละใส่พี่น้องเอ้ยไม้ใหม่ก็จักเล็กจักน้อยเนาะ ใส่กันตื่มกัน คันสิไปซื้อไม้ใหม่เลยเฮาก็ เงินเฮาบ่หลายเนาะ เฮาก็เก็บตัวใดมันดีๆแหน่เซาะใส่พี่น้องเอ้ย ต้นหมากม่วงพี่น้อง ดอกกำห่ำอยู่พี่น้องเอ้ย บาดมันเป็นส่ำสิกินพี่น้องมีแต่หมากใหญ่ๆ เป็นน้องตาล
สบายดีป้าลุง
ซอยกันพี่น้องเอ้ยซอยกันถอนเหล็กตะปูเนาะ ตอนนี้ก็ช่วงนี้ก็แสงแดดก็ สิแห้งๆแน่พี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นรถเขาเจ้าที่ว่ามาเฮือนบุญนั่นแหละพี่น้องเพราะว่าเฮือนบุญบ่ได้ใกล้กับเฮือนเฮาเนาะ นั่นแหละพี่น้อง ให้พี่น้องได้เห็นได้ชมนำกันเนาะ ว่าบ้านเมืองเฮาเป็นจั่งใด อันนี้เป็นเดินเฮือนของเฮา รอบๆ งัวควาย ข้างๆก็สิเป็นเฮือนของเขาเจ้า พุ่มไม้ก็หลายๆพี่น้องเอ้ย ยังเท่านี้แหละพี่น้อง เฮือนก็ได้ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน อัปเดตช่วงนี้กำลังถอนเหล็กตะปู ยังบ่ได้เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้เฮ็ดเนาะ พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน ผิดพลาดประการใดก็น้องนัดขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เดือน 4 หั้นใด โอ้ สิปลุกเดือน 4 นี่แหละพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งก่อนว่าถ้าพ่อเพิ่นสิปลุกวางใดเนาะ ถ้าพ่อมาซี้ให้เบิ่งดูสิปลุกวางใด อย่าเอาใกล้หัวเลยได้ อันนี้ก็เป็นหัวคันไดเก่าพี่น้องเอ้ย ให้ถ้าพ่อเพิ่นซี้ให้เบิ่งว่าเพิ่นสิปลุกรอบๆได้เนาะ เอาทรงธรรมดาธรรมดานี่แหละพี่น้องเอ้ย เอาทรงดีหลายกะเปลืองงบเปลืองอันเงินเนาะ สิเอาประมาณนี้แหละถ้าพ่อ อันเสาเฮามีจักต้นก็ เสา 12 ต้นกะสามห้อง สิเอาวางประมาณนี้
ต่อไป 3 เมตรก็ว่าได้
เพื่อก่อข้างก่อหยังเนาะ
เสากลาง
เสากลางว่าตัวนี้ ขอก็สิประมาณนี้ โอ้ พี่น้อง ช่างเพิ่นก็หากะซอไม้ได้ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นเล้าข้าว <laughs> เล้าข้าวก็มีแต่เล้า ข้าวขาย ข้าวขายนำแหละเนาะ ก็ยังสิขายอีกอยู่ สิขายตื่มเฮ็ดเฮือนเนาะพี่น้อง โอ้ ผู้ที่ข้างเล้าเลย ก็สิได้ย้ายเล้าออกแล้วนี่เนาะ
เฮ้ย ได้
เออ จักยามใดแล้ว เพราะว่าเพื่อสิเกาะ เพื่อสิหยังเนาะ แม่น เพื่อสิหาเงินได้ ได้ส่ำใดก็เอาพี่น้องเอ้ย ปีนี้สาธุ ขอให้ได้ขึ้นอยู่เนาะพี่น้อง เป็นกำลังใจเข้ามาให้น้องนัดหลายๆนี่เด้อพี่น้องเด้อ พอสิมีกำลังใจสู้ต่อพี่น้องเอ้ย พอสิมีกำลังใจสู้ต่อเนาะ ขอกำลังใจจากป้าลุง พี่ๆน้องๆเนาะ เป็นกำลังใจให้น้องนัดเด้อพี่น้อง หมุนอยู่เฮือนแม่อาเนยนี่แหละพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็น้ำผักน้ำแรงของเพิ่น เพิ่นไปกรุงเทพเป็น เอื้อยของสาวนัดนี่แหละเพิ่นไปกรุงเทพตั้งแต่ อายุ14ปีพี่น้อง จนป่านนี้เพิ่นก็อายุเท่าใดเลย20 27ปีพี่น้อง27ปีเนาะเพิ่นหาก็ขึ้นมาอยู่บ้านปีที่แล้วนี่26ปีเนาะ ก็เป็น10ปีพี่น้องเอ้ย น้ำผักน้ำแรงของเพิ่นเนาะ ก็ได้ส่ำนี้ละ ข้างในก็บ่หรูหราหยังเลย อันนี้ก็ก้อน อิฐแตกไปนำแหละพี่น้องเอ้ย ก็ยังดีอยู่มีได้อยู่เฮือนนั่น เอื้อยเนาะอยู่เฮือนแม่น้องอเนยถ้า เผื่อได้ขึ้นเฮือน เผื่อได้ขึ้นเฮือนเนาะ น้องขอใจดีเด้อมื้อนี้มาถอน เหล็กตะปูซอยลุงอีก ถอนเหล็กตะปูซอยกัน
ช่วยลูก
<laughs> ยังหลายกองเด้อยังบ่แล้วง่าย
ประมาณอีกช่องมือกับไปพี่น้องเลย
แล้วก็นั่นแล้วก็นั่นก็ไปเซ็นเซ็นแล้วพี่ตัวสุดท้ายเป็น
ถ้าพี่น้องมาช่วย
<laughs> เป็นกำลังใจให้มากับมาให้กับพ่อเนาะพี่น้อง บ่มาซอยเหือซอยแห้งก็ได้ ขอกำลังใจจากพี่น้องๆสุขุสุคน
ลานมาซอย
เอ้าหมอแบบเลยนี่หิวน้ำ หนึ่งวัน
ไม่ใช่ทุกคนตี กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเฮากะสิมาถอนเหล็กตะปูเนาะพี่น้อง ว่าสิถอนเป็นบ่พี่น้อง มาลองมึง
โอ้ยมาผ่านแล้ว
บ่ผ่านแล้วซั่น
เนาะพี่น้อง
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
<laughs> ตอนนี้ปูยังเป็นพี่น้อง
ตะปู
<laughs>
หาไม้ห้องหาไม้ห้องเด้อ ไม้ขอไป
เอาไปจังไดเอ้ย
นะก็ยังมาถอนมา
พี่น้องเอ้ย
แม่เนาะพี่น้องบอกเลยให้ยังก็
ยัง
นั่งให้มันครึ่งมันแข็งอยู่ ไม่ มัน ที่
นั่นนะ
ไม่จะได้ปู
พูดน้อยๆเลยนะ
มีแต่ตะปูน้อยๆเนาะเด้พี่น้อง ถอนก็ได้อยู่ได้เป็นอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
ข้าว
ยัง <laughs> แต่ว่าเบิ่งกล้องให้ได้แต่ว่ามัน ไกลกันบ่มันไกลไปบ่หรือจังได๋มาเบิ่งให้ดู ได้เฉย เสาได้ถอนแล้วแล้วพ่อ อ๋อ มื้อนี้นะพี่น้อง จังได๋พี่น้องสิถามว่าน้องนัดบ่ได้ไปอั่น โรงทานบ่เนาะมื้อนี้เฮา ไปซอยเวียกเฮือนบุญเขาเจ้าเนาะเฮือนทำบุญเขาเจ้าแล้วก็ มันสวยเด้พี่น้องเฮาก็เลยบ่ได้ไปโรงทานเนาะไปสวยเดียว
เดี๋ยวมาซอยเรียก
เพิ่นสิว่าโอ๊ยแบบว่าแจกจ่ายแล้วหั้นนะเฮาก็เลยไปก็บ่ได้ซอยเวียกเพิ่นเฮาก็เลย สวยแล้วเฮาก็เลยบ่ได้ไปเฮาก็เลยมาซอยเวียกกับพ่อเนาะถอนเหล็กตะปูพี่น้อง ถ้าว่าพี่น้องบ่สิถามหาเนาะ เพิ่นก็บอกเฮาแต่เมื่อวานนี่แหละแต่ว่าเฮาก็มีเวียกหลายเฮาบ่ว่าง
เอามือนูนโอ้ย
โอ้ยเอามือ
เฮาก็เลยบ่ได้ไปนำ
เอามือนูนนะพี่น้อง ถอยเลยปู
เอาไม้มาดูซะ
ถอยเลยปูยังหมดแล้วนะพี่น้อง แค่แผ่นเดียวนะ
เว้าหลายไปว่าติ เฮ็ดจั่งใดซะเฮ้ย ก็เลยตะปูมันโคตรเนาะ
โคตรเอาไม้ห้องนั่นน่ะ
เอาจั่งใดซะ
เฮ้ยคอนตีนะ
มาลองมึงดู แบบนี้เนาะ ต้องการความช่วยเหลือทันทีเลย แน่ อ้าว ไป มื้อนี้เฮาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง สบายดี